สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงจาริกนำสารแห่งสันติภาพมอบให้คาซัคสถาน เช้าวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้า นาที สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเริ่มพระภารกิจเสด็จอภิบาลสัตบุรุษนอกประเทศครั้งที่ สามสิบแปด ณ คาซัคสถาน โดยมีสงครามในยูเครนเป็นฉากหลัง นับเป็นประเทศที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วที่พระองค์เสด็จเยือนตั้งแต่ทรงเริ่มพระสมณสมัย พระองค์เสด็จมาในฐานะผู้จาริกแห่งสันติภาพ โดยจะทรงเน้นไปที่เรื่องของสันติภาพ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการสานเสวนาระหว่างศาสนา ทันทีที่เสด็จถึงพระองค์เสด็จเยี่ยมประธานาธิบดีคาซัคสถานและประทานพระโอวาทแก่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองและคณะทูตานุทูต ทรงเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปกป้องเสรีภาพทางศาสนาโดยทรงระบุว่ามันเป็นช่องทางที่ดีที่สุดสำหรับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทรงระลึกถึงประวัติศาสตร์ของคาซัคสถานภายใต้ระบอบคอมมิวนิสต์กับการเนรเทศผู้คนและการคุมขังนักโทษในค่ายกักกัน พระองค์ทรงเน้นย้ำว่า อย่างไรก็ตามชาวคาซักก็ไม่ยอมให้ตนเองต้องตกเป็นเชลยของความอยุติธรรมเหล่านี้ เงาแห่งความทรงจำในความโดดเดี่ยวของพวกท่านนำไปสู่การไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งเพื่อให้เกิดการรวมตัวกัน ขอให้ความทรงจำในความทนทุกข์และการทดลองที่พวกท่านเผชิญได้เป็นส่วนสำคัญในการเดินทางสู่อนาคตเป็นแรงบันดาลใจพวกท่านให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงศักดิ์ศรีของชายและหญิงทุกผู้คนและทุกเชื้อชาติทุกๆสังคมและทุกๆศาสนานอกจากนี้พระองค์ยังทรงแสดงความขอบคุณสำหรับความพยายามในการสร้างสันติภาพและการปกป้องสิ่งแวดล้อมพระองค์ตรัสว่า ข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับการปฏิเสธอาวุธนิวเคลียร์และความพยายามในการพัฒนานโยบายด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมของประเทศที่เน้นลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงคาร์บอนและหันไปลงทุนกับแหล่งพลังงานสะอาด